สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องแฟนเพจคูโบต้าจักรเกษตรยนต์ทาง Facebook และช่องทาง YouTube นะครับผมที่ติดตามมื้อนี้คูโบต้าจักรเกษตรยนต์นะครับผมก็มีโอกาสนะครับได้มาจัดบูธนะครับจัดกิจกรรมนะครับอยู่ ร้าน ตลาดนะครับบ้านหนองปลาขาวตำบลหนองสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับผมเป็นกิจกรรมดูแลด้วยใจจากคูโบต้า มื้อนี้ก็มีในส่วนของทีมสร้างออกมาบริการตรวจเช็คซ่อมฟรีค่าแรงนะครับอะไรมีส่วนลดให้สูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในงานกันเลยครับ ผมในส่วนกิจกรรมตรงนี้นะครับผมที่ทางเข้าออกมาออกบูธนะครับลูกค้าก็จะได้ในส่วนของฟรีค่าแรงส่วนลดของอะไหล่นะครับลดสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับรถแทรกเตอร์ที่เบิดระยะรับประกันไปแล้วนะครับแทรกเตอร์ที่อยู่ในระยะรับประกันหนึ่งปีสองปีนะครับจะมีเป็นส่วนลดอีคูปองนะครับถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่าหรือว่าลูกค้าอยากจะได้รถไถคันใหม่นะครับโปรโมชั่นดีๆของเฮานะครับเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ฟรีดาวนะครับนะครับว่าจะเป็นรุ่น B รุ่น L รุ่น M นะครับสำหรับลูกค้าที่มีไฮออยนะครับลูกค้าที่บ่มีไฮออยก็สามารถฟรีดาวได้นะครับแต่ลูกค้าจะได้จ่ายงวดย่อยอ่าแล้วก็โปรโมชั่นนะครับรับตีเทิร์นของเฮากะมีนะครับคูโบต้าจักรเกษตรยนต์รับตีเทิร์นรถเก่าแลกรถใหม่ให้ราคาสูง บ่ว่าจะเป็นยี่ห้อคูโบต้า อ่าหรือว่าเป็นยี่ห้ออื่นค่ายอื่นนะครับสามารถมาตีเทิร์นแลกเปลี่ยนเป็นแทรกเตอร์คูโบต้าได้นะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่สนใจนะครับผมสามารถมาติดต่อสอบถามราคารายละเอียดโปรโมชั่นกับทางฝ่ายขายได้นะครับอยู่ที่บ้านวาท่องตำบลหนองไปสู่อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู อ่าคูโบต้าจักรเกษตรยนต์อีกหนึ่งสาขานะครับผมอยู่บ้านโป่งแจ้งตำบลหานางาม อำเภอศรีบุญเรืองนะครับถนนระหว่างหน้ากลางไปศรีบุญเรืองนะครับใกล้มองใดสามารถไปแวะสอบถามราคาได้หมองนั้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับผม